ต้นแบบ
สวัสดีค่ะเพื่อน มาดูน้องๆทำอะไรกันนะคะ มองอย่างนี้ไม่รู้นะ ว่าทำอะไรกันเนี่ย อยู่ๆก็เอาไม้มาเลื่อยปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดนะคะเพื่อนค่ะ งงมากเลยนะคะ เขาบอกเก้าอี้นะคะ ใครมองออกบ้างว่ามันเป็นเก้าอี้อ่ะตอนนี้ พี่เพนยังมองไม่ออกนะว่ามันเป็นเก้าอี้นะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่ามันคือเก้าอี้ยังไงนะคะ มาดูมาดู มาดูนะคะอ่ะ นึกภาพไม่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะเขาบอกเก้าอี้นะคะ ลองนั่งดูไหมนะคะเขาบอกนะแหมเห็นไหมเพื่อน แน่มีนั่งโชว์ด้วย ว้าว กาแฟแก้วหนึ่งไหมคะป๋าโอ้โห สุดยอดนะคะ สุดยอดนะคะ โอ้โห เนี่ย สอดอีกทีทีนี้ของลองดึงดึงใหม่แล้วสอดเข้าใหม่ให้ดูหน่อย กิมดึงใหม่แล้วดึงสอดเขาดูให้เจ๊ดูหน่อย เออ ตอนเราออกมาอย่างเงี้ยเรานึกไม่ออกนะคะ เพื่อนเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ประกอบถอดได้นะคะ เพื่อน เนี่ย เราเอาไม้มานะคะ ไม้ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ เห็นไหมอุ้ย มันโอเคมากๆเลยนะคะ มันโอเคมากๆเลยเพื่อนดูดิ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ต้องขัดให้เรียบกว่านี้นะคะน้องเขาบอกนะคะ ขัดให้เรียบกว่านี้แล้วก็จะทาชะแลกนะคะ ไม้นี้ก็เป็นไม้เนื้อดีอยู่นะ มันน่าจะเป็นพวกไม้สนไม้อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ที่มันเป็นใส่ของมาจากต่างประเทศอ่ะ มันเหลือๆน้องเขาก็ว่างๆช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็มาทำอันนี้กันนะคะ โอเคมากๆเลยนะคะเพื่อนใครสนใจใครสนใจ เอาไปเลียนแบบได้นะคะ ยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนค่ะก่อนที่จะจดลิขสิทธิ์นะคะไปก๊อปได้เลยนะ ดูสิ ถูกใจมากเลยอ่ะ ถูกใจสิ่งนี้มากเลยนะคะเพื่อน นี่ดูสิ น่าสนใจมากๆเลยเนาะไอเดียดีมากเลยนะคะพูดไอเดียเลยนะเนี่ยชอบชอบชอบนะคะเพื่อน ให้ดูทั่วๆนะ อันนี้คือต้นแบบนะคะ แล้วก็อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำสีนะคะ ยังเป็นไม้ดิบอยู่นะคะ แค่ขัดลงกระดาษทรายเฉยๆนะคะเนี่ย เห็นไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคนะคะเพื่อน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาให้กำลังใจได้นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้น้องๆฟังนะคะ ว่าโอเค ดีไม่ดียังไงนะคะ เพื่อนขา สวัสดีค่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวยังไม่ได้
เก็บได้พื้นที่น้อย
ถอดประกอบได้ด้วยอ่ะถอดประกอบได้ด้วย มันไม่เก้าอี้น้อยแล้วเนี่ยเก้าอี้แข็งแรงเลยแหละถ้าเราใช้ไม้ประมาณนี้เนาะ ดีมากๆเลยอ่ะเอนหลังได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครนั่งแล้วมันเจ็บๆหน่อยก็เอาผ้ามาปุได้เลยเนาะผ้ามาปุแล้วก็นั่งสบายเลยอ่ะเฮ้ยดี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  เดี๋ยวมีไม้เราทำไว้อีก นะคะเพื่อน เนี่ยไปต่อยอดได้นะเนี่ยต่อยอดได้นะเนี่ยเป็นอาชีพได้โอเคนะคะ เพื่อนขาเอาไอเดียดีๆมาฝากกันนะคะ ถอดประกอบได้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ